ทีนี้ส่วนถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องงาน รังวัดแล้วก็ ให้ระดับนะครับ เรื่อง ระดับพื้นที่ว่าเป็นระดับพื้นอ้างอิงของอาคารเนี่ยมันก็จะต้องมีการกำหนดมาในแบบตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เช่น ถ้าเราเล็งแล้วว่าระดับพื้นชั้นล่างสุดนะจะต้องสูงกว่า อะไรอะระดับน้ำที่เคยท่วมมาก่อนเมื่อปี54อะไรเงี้ยสมมุตินะครับ ก็ เราก็จะต้องมีการ ตั้งกล้องยิงระดับกันตั้งแต่ต้นว่าที่ดินที่นี่เราจะต้องถม ดินให้สูงกว่า ระดับอ้างอิงเช่นอาจจะเป็นระดับถนนใหญ่ด้านนอกซอยเราอะไรเงี้ยนะครับยิงไล่มาเรื่อยเนี่ยว่าฉันจะเอา บ้านฉันให้สูงกว่า ระดับถนนข้างนอกอย่างน้อยไม่รู้30เซนอะไรเงี้ยสมมุตินะครับ ก็จะได้เวลาน้ำท่วมจะได้รอดอะไรเงี้ยนะ ก็จะต้องมีการรังวัดมีการวัดระดับพวกนี้นะครับ ก็ ไอตัวกล้องที่เขาใช้สำรวจอ่ะ เคยเห็นใช่ไหมกล้องที่ว่าต้องตั้งสามขาแล้วก็มีอีกคนนึงถือไม้วัดระดับอยู่ไกลๆอ่ะนะครับไอ้กล้องตัวนั้นเขาก็จะเรียกกล้องนี่ theodolite นะครับ แล้วก็ไปดึงเป็นระดับนะ งาน วัดระดับมันก็จะมีรายละเอียดก็พวกนี้นะครับก็ต้องมีเรื่องของการ ตั้งกล้องมีเรื่องของไอ้ไม้วัดระดับที่ต้องมีคนนึงไปถืออะไรเงี้ยนะครับ